สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องความปลอดภัยในห้องเรียน ความปลอดภัยในห้องเรียน การใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กรรไกร โต๊ะ เก้าอี้ ของใช้ต่างๆที่อยู่ในห้อง เด็กๆต้องใช้ให้ถูกวิธี จึงจะปลอดภัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กผู้หญิงในภาพใช้เก้าอี้ในการปีนโต๊ะขึ้นไป แล้วหยิบที่ตุ๊กตากระต่าย เด็กๆอาจจะตกลงมา เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรทำแบบนี้นะคะ ต่อมากรรไกร กรรไกรเป็นของมีคม เด็กๆไม่ควรใช้กรรไกรเอง เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายมากเลยค่ะ ต่อมาภาพที่เด็กๆเห็นคือ เด็กผู้ชายเข้าห้องน้ำ เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำ เด็กๆควรระมัดระวังตัวเอง มองที่พื้นว่ามีน้ำไหม อาจทำให้เด็กๆลื่นล้มได้นะคะ ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เด็กๆไม่ควรใช้เอง เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตหรือไฟรั่ว อันตรายต่อร่างกายมากเลยค่ะ การเดินขึ้นลงบันได ขณะเดินขึ้นลงเด็กๆไม่ควรหยอกล้อหรือเล่น อาจจะทำให้เด็กๆตกบันไดได้นะคะ ดังในภาพเลย ต่อมาการเดิน เด็กๆต้องระมัดระวังมองที่พื้น ทุกก้าว เมื่อเด็กๆลื่นล้มอาจทำให้เด็กๆเกิดอันตราย หัวแตก หัวเข่าถลอก หรือเกิดแผลถลอกต่างๆนะคะ จบลงไปแล้วเรื่องความปลอดภัยในห้องเรียน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเรื่องการเล่นอย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ